English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X เดี๋ยวนี้นะคะเราไม่ได้มาร้านกาแฟเพื่อดื่มกาแฟอย่างเดียวแล้วนะคะ ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ทำงาน working space working space พื้นที่ทำงาน วันนี้นะคะร้านกาแฟก็เลยเป็นมากกว่าร้านกาแฟ แล้วก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเราไปแล้วด้วยค่ะ These days, coffee shops have become an important part of our lives. These days, coffee shops have become an important part of our lives. เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเรา ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X แล้วก็ต้องขอขอบคุณยาดาแบรนด์ด้วยนะคะ ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ